วันนี้อยู่กับช่อง PIPHAT IT นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูกล้องวงจรปิดรุ่นหนึ่งเป็นกล้องจิ๋วของ Vstarcam นะฮะตัวนี้เป็นโมเดล cb76-2 นะครับก่อนหน้านี้มันจะมีเอ่อเป็นรุ่น cb76 ออกมาก่อนอ่าแต่ตอนนี้มันจะมีเป็นรุ่นนี้มาแทนนะครับ cb76-2 มันจะปรับปรุงมาจากเวอร์ชั่นเดิมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวกล้องหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้คือกล่องนะเป็นกล้องของ Vstarcam แท้ๆนะครับกล้องลักษณะแบบนี้มันจะมีออกมาหลายหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เลยนะถ้าเป็นของ Vstarcam เนี่ยคุณภาพของภาพจะดีที่สุดแล้วก็ใช้ง่ายที่สุดนะครับผมหน้าตาของกล่องจะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นของ Vstarcam แท้ๆนะครับเป็น cb76 โมเดล cb76-2 มันจะมีรุ่น หลายรุ่นเลยนะครับผมเขาจะบอกสเปคความคมชัดมาหมดเลยนะนี่นะครับของแท้จะใช้เป็นแอปพลิเคชัน okam Pro เท่านั้นถ้าไม่ได้ใช้แอปนี้แสดงว่าตัวกล้องเนี่ยไม่ใช่ของ Vstarcam นะฮะตัวกล่องก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวลอง unbox มาดูกันว่าในกล่องก็ให้อะไรมาบ้างนะก็หน้าตากล้องเป็นยังไงนะครับผมเปิดมาก็เจอกับนี่คู่มือสมุดเล่มสีฟ้านะครับผมเป็น คู่มือการใช้งานนะครับอันนี้คือขา ขากล้องนะครับในกล่องแถม ยู เอส บี A to C มาให้ด้วยนะครับเป็นสายชาร์จแต่ไม่ได้แถมอะแดปเตอร์นะแล้วก็มีกาวสองหน้านะครับกาวสองหน้าก็เอาไว้ติดตรงขานะครับ ติดตรงขายึดแบบนี้นะ มีพุกมีน็อตแถมมาให้นะครับแล้วนี่คือตัวกล้องนะครับแถมมาประมาณนี้เลย อันนี้คือตัวกล้องตัวนี้เป็น cb76-2 มีแบตเตอรี่ในตัว นะครับมีไฟอินฟราเรดนะครับมีไฟอินฟราเรดด้วยนะตัวนี้แต่ว่ากลางคืนเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าจะมองไม่เห็นไฟอินฟราเรดนะแต่กล้องมันมีไฟอินฟราเรดนะครับผมเอ่อด้านหลังก็จะมีช่องเสียบ Memory Card แล้วก็ช่องเสียบไฟเลี้ยงนะครับจะมีสองปุ่มนะ จะมีสองปุ่มคือปุ่มเอ่อเปิดกล้องกับปุ่มรีเซ็ตกล้องนะครับด้านหลังก็จะมีรูระบายอากาศ นะครับหน้าตาของด้านหลังก็จะประมาณนี้ตัวขานะครับผมนี่ นะ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยก็จะได้เป็นขายึดกล้อง นะครับที่มีกาวสองหน้าอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ติดตั้งไม่ยากนะเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งให้ดูด้วยแล้วเดี๋ยวลองมาดูภาพจริงๆกันว่ากล้องจิ๋วตัวนี้มัน ใช้งานเป็นยังไงแล้วก็ติดตั้งยังไงนะครับแล้วลองมาดูภาพกันว่าภาพมันเป็นยังไงสเปคความคมชัดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งล้านพิกเซลนะครับราคาถูกมากๆนะครับราคาหลักร้อยนะประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับผมตัวเนี้ยราคาหลักร้อยคุณภาพของภาพเป็นเลนส์ เอช ดี นะครับเลนส์ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งล้านพิกเซลนะครับถ้าเป็นของ Vstarcam แท้จะมีโมเดลนะครับผมมีโมเดลมี คิว อาร์ Code แล้วก็มีเลข ยู ไอ ดี อยู่ตรงนี้ นะครับวิธีติดตั้งไม่ยากนะครับ ใช้แอปพลิเคชัน okam pro นะครับผมตัวกล้องมีแบตเตอรี่นะ แต่แบตเตอรี่อ่ะน้อยมากให้มาน้อยมากอยู่ได้ไม่นานนะครับผมตัวเนี้ยจะเป็นจะต้องหาไฟเลี้ยงนะ ถ้าคนใช้งานจริงจังนะครับจำเป็นจะต้องหาไฟเลี้ยงก็คือซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มสักตัวหนึ่งนะเพื่อจ่ายไฟให้กล้องนะครับ เพราะว่าแบตในตัวกล้องให้มาน้อยมากๆนะครับผมถ้าใช้จริงจังรุ่นนี้ต้องเสียบไฟเลี้ยงอย่างเดียวนะครับผมรุ่นเวอร์ชั่นที่ผมได้มารุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่สามารถใช้กับ เอ็น วี อาร์ ได้นะครับตัวเนี้ยเห็นตัวเล็กๆแบบเนี้ยสามารถใช้กับ เอ็น วี อาร์ ได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ากล้องมันติดตั้งยังไงนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะหลังจากเข้าระบบแล้วก็จะเจอกับหน้าตานี้เลยนะเดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นจอทางด้านขวามือเลยดีกว่านะครับผมจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้เราเปิดกล้องนะนะครับให้เราเปิดกล้องนะครับมันจะมีปุ่มเปิดนะกดค้างนะครับจนไฟสีน้ำเงินติดนะครับตัวกล้องเนี่ยจะปล่อย Wi-Fi ออกมาวิธีการติดตั้งคือง่ายมากนะครับด้านขวาคือปุ่มรีเซ็ตนะตัวกล้องจะไม่มีเสียงลำโพงนะครับตัวกล้องจะฟังเสียงได้อย่างเดียวตัวนี้คุยตอบโต้ไม่ได้นะแต่ฟังเสียงบริเวณกล้องได้นะครับมีแบตเตอรี่นะครับเวลาเปิดแล้วนะครับไฟสีน้ำเงินจะกระพริบแบบนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนนี้เราสามารถใส่ Memory Card ไปเลยก็ได้นะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวมารอดูวิธีการติดตั้งกันนะครับหลังจากเราเปิดกล้องแล้วนะครับผมตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะ detect เจอกล้องเองโดยอัตโนมัตินะครับสังเกตว่าเมื่อกี้นะครับมันยังไม่มีเอ่อไอ ไอ พี ซี ขึ้นนะครับยังไม่มีตรงเนี้ยขึ้นนะพอเปิดกล้องปุ๊บแอปพลิเคชันมันจะ detect Wi-Fi กล้องเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะมันจะไป detect เองแล้วก็เจอเองนะครับวิธีติดตั้งง่ายๆเลยกดเชื่อมกลับปุ๊บ
Select the Wi-Fi net.
ขั้นตอนนี้เขาจะให้เราเลือก Wi-Fi บ้านนะครับ Wi-Fi บ้านแนะนำให้เลือกเป็น สองจี นะครับผมถ้าเราไม่มั่นใจว่าสเปคกล้องเนี่ยมันเชื่อม Wi-Fi ห้าจี ได้ไหมให้เราเลือกเป็น สองจี เท่านั้นนะครับผมเลือก Wi-Fi สองจี แล้วใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บกดต่อไปนะครับตรงนี้เขาให้เช็คว่ารหัสผ่านที่เราใส่เข้าไปเนี่ยถูกไหมนะครับถ้ารหัสผ่านถูกแล้วกดยืนยันติดตั้งง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับรอให้เครื่องหมายถูกทางด้านซ้ายมือขึ้นนะครับติดตั้งแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เราตั้งชื่อกล้องนะครับเราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่ตั้งเนี่ยกล้องตัวนี้มันจะชื่อ Wi-Fi กล้องศูนย์หนึ่งนะครับผมไม่ตั้งนะเดี๋ยวกดเริ่มต้นใช้งานเลยแล้วกดข้ามกดเริ่มต้นใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เขาจะแจ้งว่าเราจะรับระบบคลาวด์หรือว่าซื้อคลาวด์ไหมนะครับ กดปฏิเสธไปเลยครับ ปึ้ง ตรงนี้เอ่อผมไม่ได้เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนนะ กดฉันรู้แล้วนะครับ โอเค พอเข้ามาปุ๊บ กด Play ดูได้เลยนะครับ ให้สังเกตทางด้านขวามือบนมันจะมีคำว่าออนไลน์กับรูปสัญลักษณ์ Wi-Fi แล้วก็รูปแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้กด Play ดูได้เลยภาพมาเลยนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็นความชัดแบบ เอช ดี นะครับ อ่า ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ลูกเล่นมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องต้นนะว่ามันมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้าง มีเอ่อตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับผมมีเอ่อกรอบใบหน้านะครับ กรอบใบหน้าก็คือเช็คระบบตรวจจับนั่นเอง มีวาดบริเวณตรวจจับ มีโหมดส่องกลางคืน โหมดส่องกลางคืนก็เป็นส่องกลางคืนอัตโนมัติกับปิดนะครับ ปิดก็จะไม่ใช้ระบบไฟอินฟราเรดเลยนะ แต่ว่าบริเวณหน้ากล้องก็จำเป็นจะต้องเอ่อมีแสงสว่างนิดนึง ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นนะครับผม อ่า ลองมาดูซิมีฟังก์ชันอะไรอีก มีถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปนะครับ ฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รุ่นนี้คุยตอบโต้ไม่ได้แต่ฟังเสียงได้ ฮัลโหลเช็คหนึ่ง ประมาณนี้เลย การตั้งค่าก็จะง่ายๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดตั้งนะครับผมไปติดตั้งตามจุดนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาฝากกัน เดี๋ยวลองมาดูภาพจริงๆกันของตัวกล้องนะ ว่าภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซี บี เจ็ดหก สอง นะครับ ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะแท็กตะกร้าไว้ให้นะครับผม รุ่นนี้ ซี บี เจ็ดหก สอง ราคาตัวละไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ราคาถูก รุ่นนี้ถ้าใช้บันทึกจริงจังนะครับ หา power bank นะครับ ใช้ไฟจาก power bank ก็ได้นะครับ ไฟจาก power bank เนี่ยก็หาที่เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี เอ เท่านั้นนะครับผม ห้ามใช้ ซี ทู ซี นะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยรับกระแสได้ ห้า โวลต์นะครับ เนื่องจากช่องเสียบมันเป็น ยู เอส บี Type C ห้ามใช้ ซี ทู ซี เด็ดขาด มันจะเป็น fast charge มันจะจ่ายกระแสเกินทำให้กล้องพังได้ ให้ใช้ เอ ทู ซี นะครับผม เนื่องจากตัวกล้องมันรองรับไฟแค่ ห้า โวลต์เท่านั้นนะครับ ถ้าใช้ ซี ทู ซี มันจะจ่ายไฟเกินนะครับผม อันนี้คือข้อควรระวังนะ ในชุดของกล้องเนี่ยเขาแถมสายมาให้นะครับ แนะนำให้ใช้สายที่แถมนะ เสียบชาร์จเข้าตัวกล้องนะครับ ให้ใช้นี่นะครับ เสียบที่ตัว power bank แล้วเสียบเข้ากล้องได้เลยนะ อ่า นะ เสียบแล้วก็ เสียบเข้ากล้องแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันมันชาร์จไหม นี่นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์การชาร์จแบตขึ้นแล้วนะครับ ผมก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเอากล้องไปติดตั้ง แล้วเดี๋ยวลองมาดูภาพกันว่าภาพจริงๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค
อ่า เดี๋ยวลองมาดูภาพย้อนหลังกันนะครับผม อันนี้คือภาพจริงๆนะ ผมตั้งไว้ในห้องนะครับ ระบบตรวจจับก็ใช้ได้เลยนะครับ วงแดงๆเนี่ยคือ เอ่อ ระบบตรวจจับของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ผมลองวัดขนาดภาพนะครับ ขนาดภาพสูงสุดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ได้ถึง Full เอช ดี เลยนะครับผม ได้ถึง สอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม โอเค ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ บันทึกได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงด้วยนะครับผม ผมลองเอาตั้งไว้ในห้องนะ ตัวนี้เชื่อมกับ Wi-Fi บ้านนะครับผม สามารถดูออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดให้ฟังเสียงจากตัวกล้องนะ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะฮะ
ทดสอบหนึ่งสองทดสอบเสียงหนึ่งสอง ขออนุญาตทดสอบเสียงหนึ่งสองนะครับ โอเค